คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ไพ่อยากเล่าเรื่องของใครกันนะ รักที่น่ารักอยู่ไม่ไกลคุณแล้วนะ อ่ามาดูเป็นยังไงบ้างเนาะเรื่องของใครกันเอ่ย คุณเพิ่งตื่นเหรอคะ หรือใครในนี้เพิ่งตื่นเพิ่งฟื้นคืนชีพอาจจะเป็นคุณหรือเปล่าเอ่ย คุณอาจจะปล่อยให้ตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ มืดมืดมนมน ดูไม่มีอนาคตอนางอใดๆนะคะอยู่มาเนิ่นนานอะไรเงี้ยเออนะคะ หลับไหลมาเนิ่นนาน ไม่มีการพัฒนาบางคนก็ไม่เห็นหนทางสว่างแต่ก็อยู่ไปงั้นๆนะอยู่มานานแล้วไม่รู้ยังไง ไม่รู้โดนอะไร ตอนนี้เหมือนใครบางคนนะคะ น่าจะเป็นคุณนั่นแหละเพิ่งตื่น หรืออีกในหนึ่งเพิ่งตื่นในที่หมายถึงว่าเออไอ้ที่ฉันอยู่นี่มันก็ดูไม่มีอนาคตเนาะ หรือฉันจะไปเริ่มต้นใหม่ดีนะเออนะคะก่อนหน้านี้อาจจะแบบ อยู่กับ ความหวังความฝัน ความหวานลวงลวงให้คุณอยู่นะคะแล้วคุณก็เชื่ออย่างนั้นว่าเออสักวันคงจะเป็นไปได้จริงเนาะรักเรา แต่บางคนอยู่มาเนิ่นนานนะคะ ไม่ใช่รายสัปดาห์ เป็นเดือนเป็นปี สองปีสามปีสี่ปีห้าปี เออ เนาะ ไม่ฟื้นสักที แต่ตอนนี้เหมือนเพิ่งตื่นนะตื่นแล้วใช่ไหมตื่นแล้วยัง <laughs> แล้วรู้ไหมนะคะว่าตอนถ้าคุณตื่นละฟื้นละฟื้นคืนชีพละ มันเหมือนโอกาสอะไรดีๆอ่ะมันกำลังจะเข้ามาการเริ่มต้นใหม่ในวันที่คุณอาจจะแบบเออตระหนักรู้ว่าไอ้ที่ฉันอยู่เนี่ยมันดูแล้วมันมันไม่ deserve มันไม่คู่ควรกับฉันแฮะนะคะโอกาสใหม่รอที่จะเข้ามาหาคุณนะคะแต่ตอนเนี้ยโอเคหลายคนก็อาจจะยังนึกถึงเนาะ ความทรงจำเดิมๆความรู้สึกเดิมๆเรื่องราวหวานๆเดิมๆที่ไม่รู้จริงบ้างไม่จริงบ้างนะคะแต่ว่ามันเป็นอดีตไงเออ ก็รู้แต่ไม่ต้อง เขาเรียกรู้ก็แค่รู้อะค่ะแต่ณปัจจุบันเนี้ยที่เรายังมีลมหายใจอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะคะเรามีสิทธิ์ที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนาะนะคะหมั่นรักษาพลังงานดีๆให้ สดใสนะคะแล้วรู้ไหมถ้าคุณฟื้นคืนชีพแบบมีใบหน้าที่เปล่งปลั่งที่สดใสอ่ะมันจะยิ่งดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาหาคุณ ไม่นานเกินรอด้วยซ้ำไปนะคะบางคนก็อาจจะยังไม่ตื่นยังไม่ฟื้นนะคะยัง ยังยังยังอยู่กับความหวังความฝันความ เอ่อคำหวานลวงๆของใครคนหนึ่งอยู่หรือเปล่าเอ่ย ถ้าดูแล้วคุณรู้สึกว่าสงสัยมันจะไม่มีวันเป็นจริงแฮะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนจะเป็นถ้อยคำหรือเขาจะให้ความหวังคุณ ปั้นแต่งงดงามเกินจริง แต่คุณจับต้องอะไร ไม่ได้เลย บางทีคุณอาจจะต้องมาพิจารณาดูนะคะว่าที่ผ่านมาคุณได้อะไร และคุณให้อะไรไป และในการให้และรับมันเท่าเทียมไหม และสิ่งที่เคย เอ่อความหวังความฝันคำหวานคำลวงเหล่านั้นมีอะไรที่เป็นจริงบ้าง ลองพิจารณาด้วยสติ รักใช่ค่ะ บางทีมันก็ใช้หัวใจ แต่บางครั้งมันก็ต้องใช้สมอง กลั่นกรอง พิจารณาด้วยเนาะ เพื่อไม่ให้เราอยู่กับความมืดบอดมากเกินไปนะคะ อืม ใครที่ตื่นแล้ว ดีใจด้วยนะคะ รู้แหละกว่าจะตื่นน่ะ มันไม่ง่ายหรอก หลายคนก็คงเสียดายแหละ เพราะว่าวันเก่าๆมันน่ารักเกินไง ใช่ไหมล่ะ แต่บางทีวันเก่าๆที่ว่าเก่าคืออดีต มันใช่ปัจจุบันไหมล่ะ มันก็ไม่ใช่เนาะ นะคะ อืม ตอนเนี้ยค่ะ นะคะ ถ้าคุณลุกขึ้นมาแบบหนักแน่นมั่นคง มีเป้าหมายของตัวเอง รู้ไหมว่า โอกาสที่คุณจะสร้างอะไรดีๆให้กับตัวเอง มันมีเยอะมากเลยนะ ในวันที่คุณมา เอ่อ มั่นคงได้ด้วยตัวเองนะคะ วางแผนชีวิตนู่นนี่นั้น คุณอาจจะเคยวาดหวังนะคะ วาดฝันกับใครสักคนหนึ่ง เพื่อให้ถึง ให้ถึงจุดหมายปลายทางร่วมกันในความสัมพันธ์เนาะ แต่ก็อยู่อย่างนั้นน่ะ แต่มันจับต้องอะไรไม่ได้สักอย่าง แล้วที่น่าเศร้าคือคุณก็ดันมองเขางดงามเกินจริงด้วยสิ แล้วอยู่กับสิ่งเหล่านั้นนาน นานเกินไป ก่อนที่คุณจะมาอยู่ตรงเนี้ย เชื่อว่าหลายคนนะคะ เคยภาคภูมิใจในตัวเอง เคยเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆ แต่คุณค่าตัวเองของคุณน่ะ ในตัวเองของคุณน่ะ มันสะเทือน เมื่อพาตัวเองมาอยู่กับใครบางคนเนี้ย แบบเสียเวลามาเนิ่นนานด้วยนะ เออ นะคะ อืม แต่ถ้าตอนเนี้ย อย่างที่บอกคุณตื่นแล้ว ลองหันไปมองดูนะคะ โอเค มันอาจจะเป็น มันอาจ มันอาจจะมีวันดีๆค่ะ มันก็ไม่ได้ร้ายทั้งหมดหรอก อย่างน้อยที่สุดคุณก็ขอบคุณซะ ที่สิ่งเหล่านั้นนะคะ ทำให้คุณเติบโตได้อย่างมั่นคงแข็งแรงขึ้น อยากจะบอกว่า ก็ไม่อยากให้ได้ให้หวังหรือไปมีความหวังอะไรเนาะ ถ้าแบบเป็นความสัมพันธ์ที่มันมันมันห่างเหินกันไปแล้วคุณตื่นละฟื้นละอะไรเงี้ยนะคะกลับมามีชีวิตชีวาแล้ว สำหรับบางคนที่ขับเคลื่อนชีวิตไปอย่างมั่นคงอะมองว่าใครบางคนที่คุณเลือกที่จะเดินออกมาแล้วมาใช้ชีวิตของตัวเองน่ะ เขาอาจจะรู้แล้วว่าเขากำลังสูญเสียสิ่งที่ดีที่สุดไป แต่นั่นก็เป็นปัญหาของเขาค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องมีความหวัง เพราะว่าถ้าเขาทำเขาทำตั้งนานแล้ว หรือต่อให้เขาจะทำหลังจากนี้ ถ้าคุณยังอยากให้โอกาส เขาก็ต้องมาในเวอร์ชั่นที่ เป็นคนที่แบบมีอะไรให้ฉัน ให้ให้ในที่นี้ไม่ได้บอกว่าเป็นปัจจัยเงินทองนะคะ แต่เป็นการทุ่มเทในเรื่องความสัมพันธ์ในอัตราส่วนที่เท่าเทียมกันนะคะ ใจความรู้สึกไม่ใช่เอาเปรียบเราทางความรู้สึกอย่างเดียวเนาะ คุณอาจจะทน กับอะไรมาเนิ่นนาน ทั้งทั้งที่สิ่งนั้นน่ะ มันไม่สมควรที่คุณจะต้อง ทนด้วยซ้ำไป บางทีความอดทนก็ใช้ไม่ได้กับทุกคน แล้วก็มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นความดีงามของเราจากการที่เราอดทนนะคะ บางคนก็ทนเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่ง สักวันหนึ่ง สักวันหนึ่ง แล้วมันวันไหนล่ะ เออเนาะใช่ไหมคะ แต่บางคน ฉันว่าฉันทนมาเยอะละ สักวันหนึ่งของฉัน มันไม่เกิดขึ้นสักทีฮะ งั้นฉันไปมีวันใหม่ของฉันละกันนะคะ แต่อย่างน้อยที่สุดระหว่างทางที่ผ่านอะไรมา ที่คุณอดทนกับสิ่งนั้น ก็ทำให้คุณได้เรียนรู้ได้ไงว่า สิ่งไหนที่คุณควรจะทน สิ่งไหนที่คุณไม่ควรจะทนนะคะ อืม แต่ถ้าตอนเนี้ย คุณอาจจะยังเสียดายความรักความสัมพันธ์เดิมๆอ่ะ เข้าใจแหละว่ามันมีความผูกพัน มันมีใจที่เสน่หาอยู่ มีความคิดถึง อดทนนิดนึงนะ อดทนนิดนึงนะคะ สิ่งดีๆอะค่ะ ไม่นานเกินรอ แสงสว่างรวมถึงความรักดีๆด้วยซ้ำไป ตอนเนี้ยใครบางคนที่เคยแบบอยู่ในความสัมพันธ์ที่มืดมิด ตอนเนี้ยคุณกลับมา กลับมาตื่น มาฟื้นคืนชีพ จากที่คุณเคยมองตัวเองในด้านหม่นๆ อาจจะถูกฉุดคุณค่าจากการกระทำของใครสักคนหนึ่ง ที่คุณปล่อยให้ตัวเองอยู่กับเขามาเนิ่นนาน คุณเห็นคุณค่าตัวเอง คุณมองตัวเองแบบ งดงามสว่างไสวมากขึ้น และคุณมองเห็นโอกาสใหม่ๆในชีวิต แล้วจะบอกว่าโอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามา รวมไปถึงโอกาสทางความรักด้วยค่ะ ในวันที่คุณน่ะมาเป็นรักที่สดใส ให้กับตัวเอง ให้กับคนรอบข้าง ให้กับคนที่เขารักคุณอย่างจริงใจนะคะ อืม คุณอาจก่อนหน้าที่คุณจะมาเจอความสัมพันธ์หรือใครบางคนก่อนหน้าเนี่ย คุณเป็นคนที่แบบโอ้ ภาคภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะ เป็นคนที่มีอะไรดีๆในตัวเยอะมาก แต่คุณกลายเป็นคนที่แบบอีหยังอีหยังได้ไงก็ไม่รู้ ซึ่งลองถามตัวเองดูสิ ย้อนกลับไป คุณชอบตัวเองเวอร์ชันอีหยังไหม ไม่ชอบเนาะ เออ บางคนเริ่มรู้ว่าฉันไม่ชอบตัวฉันเองเวอร์ชันนี้ ฉันอยากจะดึงเวอร์ชันที่ฉันมั่นใจในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองกลับคืนมา บางคนเท่าทันตัวเองละ ดึงกลับมาได้ละ บางคนก็อาจจะยังยังมีใน part ที่แบบ อะไรอะ เช่นสะเทือนกับการมีอยู่ของใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือเอาสุขของตัวเองไปพันผูกกับใครสักคนหนึ่งมาก็ยังมี นะคะ เอ่อ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ว่า คุณน่ะมีดีมากพอเกินกว่าที่ จะต้องไปรอรับ ความสุขจากใคร นะคะ บางทีคุณหันมาให้ความรักและความสุขตัวเอง คุณ ไม่นานเกินรอ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณน่ะ deserve หรือคู่ควรด้วยซ้ำไปค่ะ ใครบางคนในที่เนี้ย คุณอาจจะดีลกับคนที่เขายังไม่พร้อม ที่จะ commit มีความสัมพันธ์ที่จริงจัง เขาอาจจะรู้สึกดีนะที่มีคุณ แต่ยังไม่พร้อมที่จะลงเอยกับคุณ แต่คุณก็ยังอยู่ด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่ง สักวันหนึ่ง วันหนึ่ง นั่นน่ะสิ วันไหน นะคะ คุณถูกความรู้สึกเนี่ยกลัดกร่อน เอ่อ การที่รออะค่ะ มันกลัดกร่อนคุณค่าในตัวคุณทุกทีทุกทีเหมือนกันเนาะ เพราะคุณได้แต่รอ บางทีเผลอๆคุณทำให้กับเขามากกว่าที่เขาให้กับคุณด้วยซ้ำไปเนาะ ลองมาเป็นรักที่น่ารักให้กับตัวเองดูสิคะ แล้วรักที่น่ารักสำหรับคุณน่ะ ในวันที่คุณเป็นรักที่น่ารักให้กับตัวเองได้อย่างแท้จริง รักที่น่ารัก รักที่คู่ควรกับคุณน่ะ ไม่นานจะมา ถ้าตอนนี้นะคะ ใคร ที่สามารถออกมาจากความรักที่ไม่น่ารักได้ แล้วมาเป็นรักที่น่ารักให้กับตัวเอง หรือค่อยๆเริ่มน่ะ คุณจะได้เจอรักที่น่ารักนะคะ มองว่าใส่แว่นทำไมตัวหนังสือมันเล็ก <laughs> ไม่เกิน สามสิบ สัปดาห์นับจากนี้นะคะ เร็วสุด สามสิบ วันนะคะ หรือ สามสิบ สัปดาห์ ช้าสุดเลยนะ นะคะ อืม อาจจะประมาณสิ้นปีค่ะ สามสิบ ธันวา หรือ สามสิบเอ็ด ธันวา ไม่แน่นะคะ ในวันที่คุณมาเป็น True Love รักที่น่ารักที่แท้จริง เป็นรักแท้ของคุณเอง คุณจะได้เจอความรักที่คุณไม่ต้องแบบว่าคอยพิสูจน์ตัวเองหรือทำแบบ จนเหนื่อยอ่ะ เออ นะคะ อดทนมาพอแล้วค่ะ ถึงเวลา ที่คุณน่ะจะต้องรู้ได้แล้วว่าสิ่งใดที่คุณควรอดทน สิ่งใดที่คุณไม่ควรอดทนนะคะ ในขณะที่คุณอดทนรอใครสักคนหนึ่ง อืม ใครคนนั้นเห็นคุณค่าในความอดทนของคุณหรือเปล่า แม่หมอไม่รู้ สถานการณ์ของคุณ ตอบตัวเองให้ได้ ถ้าเห็น แล้วคุณรู้สึกว่าก็ฉันก็ยังพอได้รับความรักนะ โอเค ถ้ายังอยู่ไหวก็อยู่ค่ะ ให้ความรักที่ว่านั้นหล่อเลี้ยงใจ แต่ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ว่านี่คือความรักที่ฉัน สมควรได้รับจริงๆใช่ไหม สมควร กับ การที่ฉันอดทนรอใช่ไหมนะคะ จริงๆบอกแล้วนะ รักที่น่ารักอยู่ไม่ไกล และจะเป็นรักที่ สามารถพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังแหวนมานะคะ เผลอๆสิ้นปีนะ ไม่รู้ นะคะ ใครที่ตื่นตอนนี้ตื่นแล้ว ฟื้นคืนชีพแล้ว ปลายปีอาจจะมีข่าวดีก็ได้นะคะ อืม ความรักที่น่ารักที่ ไม่ใช่แค่เป็นรักลวงๆ มีแค่คำหวาน ชูการ์โค้ท แต่การลงเอยนะคะ อาจจะมาให้เป็นข่าวดีช่วงสิ้นปี ไม่ช้าเกินไปหรอกเนาะนะคะ ตอนอยู่กับความสัมพันธ์อีหยังก็ยังอยู่กันมาได้ หลายคนก็อยู่มาเป็นปีแล้วไง ไม่ใช่หรอ อืม นะคะ ถ้าสิ่งที่คุณอยู่หรือที่คุณเคยอยู่ในสิ่งที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดหัวใจอะค่ะ นะคะ ตอนนี้กลับมาถนอมใจตัวเองก่อนเนาะนะคะ ถ้าการให้ใครสักคนหนึ่ง เขาไม่ได้เห็นคุณค่าตรงนั้น ทำให้เราอาจจะต้อง เจ็บเจียน อะไรอย่างเงี้ย หรือแทบขาดใจ อืม บางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นความสัมพันธ์ที่สุขภาพดีสำหรับเราไหมอะนะคะ คุณ deserve อะค่ะ คู่ควรกับการได้รับความสัมพันธ์ที่มันสุขภาพดีกว่านี้ นะคะ ตอนนี้ถ้าใครตื่นแล้วกลับมามี passion กับตัวเอง หรือมี passion กับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อะ คุณรู้ไหมมันเป็นพลังงานดึงดูดอะไรดีๆเข้ามานะ แล้วมองว่าคุณจะดูมีเสน่ห์มากค่ะ เวลาที่คุณจดจ่อกับสิ่งที่คุณ รักที่จะทำนะคะ อืม เพอเพอดึงดูดความรัก คือไพ่ concern เรื่อง love นะคะ ความรักที่น่ารักเยอะมากเลยนะ นะคะ เออ จริงๆนะ รักที่แบบว่าทำให้รู้สึกว่าต่างคนมี passion ซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่า ฉันคลั่งรักแต่อีกฝ่ายอื่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่ะ มันเป็น energy ของความรักที่น่ารักที่กำลังจะเข้ามาจริงๆค่ะ เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย แล้วก็อันเนี้ย อืม นะคะ แต่ตอนเนี้ยค่ะ ถ้ายังไม่เห็น แต่อนาคตเราไม่รู้ มันไม่เห็นตอนนี้ไม่ใช่ว่าแปลว่ามันจะไม่มี แต่อย่างที่บอก ความรักที่น่ารักจะเกิดขึ้นได้ ในวันที่คุณเป็นรักที่น่ารักอย่างแท้จริงให้กับตัวเอง fulfill ไม่ต้องไปร้องขอ รอความสุข เรียกร้องการมีตัวตนจากใครนะคะ ให้ได้แล้วมันจะมาค่ะ เนี่ย ตอนเนี้ยอยากจะบอกนะ อยากจะบอกนิดนึงค่ะ ถ้าคุณออกมาจากความสัมพันธ์ที่คุณมืดมิดมาก่อนน่ะ อาจจะมีการติดต่อจากใครบางคนในนั้น แล้วอยากจะมามอบนะคะ อาจจะเป็นถ้วยแห่งความรัก คอมมิตเมนต์มั่นหมาย หรือทำเหมือนว่าจะ บางคนก็อาจจะให้จริง หรือบางคนก็ทำเหมือนว่าจะ อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนผลีผลามกัน เอ่อ กลับไป คุณต้องมีกรอบให้กับตัวเองก่อน คุณต้องมีอะไรที่ปกป้องตัวเองก่อนค่ะ นะคะ ไม่ใช่มาแค่คำหวาน I love you I miss you แล้วคุณก็ welcome รับเขาเข้ามา I love you I miss you แล้วไงต่อ มีอะไรที่จับต้องได้ไหมนะคะ เพราะว่าในนี้มันมีทั้งคนที่กลับมาด้วยความรู้สึกดีจริงๆค่ะ แต่บางคนกลับมาเพื่ออาจจะยังเช็คทดสอบเสน่ห์ว่าคุณจะหลุดไปจากเขาจริงๆใช่ไหม คุณไม่ได้เลือกเขาจริงๆใช่ไหม ถ้าคุณเจอคนที่ลักษณะของการที่ชอบเช็คเหล่านี้ เรตติ้งเหล่านี้ ถ้ามันมีสัญญาณอันตราย สวิช เอ่อ ปิดสวิชซะ แล้วไม่เอานะคะ เพราะต่อให้คุณไม่เอา คุณก็มีสิ่งใหม่รออยู่นะคะ แต่ถ้าใครบางคนไม่ได้ เอ่อ เลวร้ายขนาดนั้น ถ้าคุณจะลองให้โอกาส ก็อย่ารีบร้อนผลีผลามเช่นกัน มันต้องมีบททดสอบ มันก็เหมือนการทำงานละค่ะ มันต้องมีช่วง on probation จะผ่านโปรไม่ผ่านโปรอีกเรื่องหนึ่ง อย่าอนุญาตเพียงเพราะว่าครั้งหนึ่งเราเคยรักเขามานะคะ มากมาย แล้วอนุญาตให้กลับมาง่ายๆ เนาะ ปกป้องตัวเองถนอมใจตัวเองนิดนึงนะคะ ใจดีกับตัวเองนิดนึงเนาะนะคะ ก็ไม่รู้เรื่องของใครกันนะคะ ใช่ดีต่อใจรับ ไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ หากอยากเช็คเรื่องราวของตัวเอง ทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ